แล้วค่อย stop สวัสดีครับผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ ตอนนี้กำลังมาทำอะไรอยู่นะครับ ผมมาดู ตอนนี้กำลังขึ้นกล้วยนะครับ ผม มา มาดูกล้วยกันนะครับ ผมสวนใหญ่ กำลังออกเดินทางนะครับ ผมสู่
กินขวดดีคน
เมืองสกลนครนะครับ ผมมุ่งหน้าเมืองสกลนครนะครับ ถ้าใครอยู่ แถวแถว อะไรล่ะ อยู่แถวแถวสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ผม สารคามร้อยเอ็ดแล้วก็จะเป็น
ขอชาร์จโทรศัพท์จากข่าวเนี่ย
ขอนแก่น ขอนแก่นเนี่ยได้เลยนะครับ ผมพ่อแม่น้องบอกได้เลยนะครับ ตามไหลทาง หนึ่งคันรถนะครับ อ่าประมาณสัก ตันกว่าๆนะครับผมตันสองได้ไหมครับผม เอาลำเลียงกล้วยขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่ในนี้เนี่ยเอาให้หมดนะครับผม เอาให้หมดนะครับ ประมาณตันกว่าๆนะครับ พี่น้องประมาณตันกว่าๆเซียนลำเลียงก็พี่เขาก็กำลังลำเลียงอยู่นะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับผมเดินทางนะครับสู่ เมืองสกลนครนะครับ ประมาณพรุ่งนี้นะครับถึงสกลนคร ดูความสูงของกล้วยนะครับ พี่น้องเนี่ยดูความสูงของกล้วยจากพื้นนะครับ ผม
ดูดิถึงนี่เลย
สู่ ข้างบนเลยนะครับ ผมนี่ เจ เลยเอวไปอีกนะครับเจมาทดสอบความสูงนะครับของกล้วยนะครับ ผม
ความสูงเนาะ
สูงใหญ่
อารมณ์แล้วนะ
เนี่ยวีใหญ่เอาลงลงระวังด้วย ลำเลียงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ถึงสกลนะครับพรุ่งนี้นะครับผมพี่น้อง เอานะครับเทิร์นขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนล้นรถเลยนะครับ ล้นรถนะครับ ค่อยๆเทิร์นขึ้นนะครับ ผมพี่เขาก็ เอานะครับ มาขึ้นกล้วยนะครับ มุ่งหน้าสู่ เมืองสกลนะครับ เมืองสกลนคร ครับเริ่มปิดท้ายแล้วนะครับ ปิดท้ายแล้ว กล้วยยังเหลือเยอะอยู่นะครับกล้วยเหลือเยอะ เยอะมากเลยกล้วย เครือใหญ่ๆ
ยังไงสดดิ
นะครับผมลูกใหญ่ๆโตๆนะครับผม ใหญ่ๆโตๆมโหฬารนะเครือใหญ่ๆลูกใหญ่ๆอวบๆนะครับ ลูกอวบๆใหญ่ๆลำเลียงสู่ เมืองสกลนะครับเช้านี้ บริเวณนี้นะครับผม ยกขึ้นรถแบบเต็มที่แล้วนะครับผมถ้าเต็มที่นะครับรถคันนี้จะบรรทุกได้ ตันสามนะครับผม เอาดูนะครับลองดู เขาบรรทุกให้นะครับ เอานะครับตอนนี้ลำเลียงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะลูกใหญ่ๆอวบๆนะครับผมไม่ใหญ่ไม่ถึงเมืองสกลนะครับใหญ่ๆอวบๆถึงเมืองสกลแน่นอนนะครับพรุ่งนี้นะครับผม ไป เต็มลำเลยครับ ตันสามพ่อแม่พี่น้องตันสาม น้อยๆนะเออ เอานะครับลำเลียงขึ้นแล้วนะครับผมตันสามจะหมดไหมนะครับลุ้นๆนะครับตันสาม เหลือเหลือไหม นะโอ้โหตันสามบอกว่าใส่เพิ่มได้อีกนะครับผมโอ้โห เจ็ดแปดร้อยโลนี่ก็คนคนเลียงไม่เป็นนะครับผมจะเต็มแล้วนะครับถ้าคนเลียงไม่เป็นจะเต็ม
เก่งเลยคนขับ เก่ง ต้องถ่ายเอารูปหน้าน้องคนเรียงเด้อเขาเรียงเก่งมากเผื่อมีใครสนใจ
อืม เออ เออ เอาให้เลียงกล้วย <laughs> ตันสามนี่มีเหลืออีกนะบอกว่างั้นนะครับผมเอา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 ลอง ดูครับลองดู
สุดยอดมาก
รถกระบะเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าตันสามนี่บอกว่ามีเหลืออีกบอก มีเหลืออีก
ถามว่ารถกระบะเราเล็กนิดเดียว
โอ้ ย
โมโห
ไม่มีให้โม้หน่อยให้โม้หน่อยเจ๊ให้โม้หน่อย
เก่งอ่ะน้องเขาเรีย้งแบบสวยมากเลย
โอ สวยแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็
สุดยอดสุดยอด
บรรทุกได้เยอะด้วยนะครับพี่น้องเนี่ยตันสามนะจะหมดไหมนี่รอลุ้นๆอยู่นะครับพี่น้องลุ้นๆเอาจริง
ยอดมาก
ลุ้นๆอยู่ลุ้นๆอยู่ วิชาเลี้ยงกล้วยนะครับ
เราก็ไปเขี่ยวขับรถมาไม่ได้ดูยางรถเลยเฮ้ยมันถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
ขาดตั้งเจ็ดสิบ ช่างมันเติมให้ตั้งแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เจ็ดสิบเพราะว่ามันแข็ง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 
แต่มันจะ แข็งเพราะว่ามันรถมันทุกแกเติมลงให้เจ็ดสิบ
อืม โอ้ยยังไม่ยุบเลยปกติมันโอ้ยแบนแต่แต่แล้วป่านนี้
ฮะ ใช่ไหม
อ่า อันนี้ยังไม่ยุบเลย เอานะครับลำเลียง ว่าวันนี้จะ อ่าเต็มลำนะครับผมกับเมืองสกลแต่ว่ามีเหลือๆมีเหลือๆใส่ได้อีกนะครับอ่า ช่างผู้ลำเลียงบอกว่างั้นนะครับการันตีมาเอาดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ขึ้นรถนะครับจัดขึ้นรถ เปิด อันนี้ตันสามนะครับตันสามรถปิกอัพนะครับ อ๋อเราลุ้นจะหมดหรือเปล่านะครับนี่ อ๋อขอบขอบก่อนนะครับขอบขอบก่อน เยอะแยะนะครับผมนี้ ตอนนี้เป้าหมายอยู่ที่เมืองสกลนะครับใคร สนใจ ไหลทาง มาเลยนะครับผมเมืองสกล โทรทักได้เลยนะครับโทรทักได้เลย ไม่ใหญ่ไม่เอาไปนะครับผม จุดมุ่งหมายนะครับผม พรุ่งนี้นะครับผม บ้านกกอกนะครับพรุ่งนี้บ้านกกอก ตันสามนะครับพรุ่งนี้บ้านกกอกตันสามกว่านะครับตันกว่า ครับผมอันนี้ตันสามนะครับผมพ่อแม่น้องรอลุ้นนะครับตันสาม โอ้โหรายกาดตันสามพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเบรกอ่ะกล่องแท้กล่องแล้วก็พันแปดค่าแรงเบ็ดเสร็จเปลี่ยนสี่ล้ออ่ะผมจะเปลี่ยนอยู่แค่สี่พันเองแท้อะ
อ๋อครับผม
โอ้โหแปดพันเบรกสี่ล้อ
บอกให้มันประกอบเข้าเลย
อ่า มันรถ
หน่อยไหมเนี่ย สวยไหมโอเคไหมยางรถโอเคไหม
โอเค
ค่าแรงกูก็ไม่ได้แล้วนะ
สิบ
โอเคให้ไหมพันร้อยพันร้อยกับพันร้อย
นะครับ อันนี้คือลักษณะการเทิร์นนะครับหนึ่งตันสามนะครับตันสามเกือบตันสี่นะครับผม ก็เรียงขึ้นเรื่อยๆนะพ่อแม่พี่น้องนะเรียงขึ้นเรื่อยๆ
ขี่ พี อาร์ วี แม่ง เอาไปช่วยกันเลย
พวกนี้นะครับพิกัด
ได้ไหมเนี่ย
บ้านกกอกนะครับ
ได้ไหม
พิกัดบ้านกกอกขึ้นอรอรับได้เลยนะพ่อแม่พี่น้องนะ เอฟ ซี ก็สั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลย บ่าวต้อยกกอกนะครับบ่าวต้อยกกอก
สุดยอด เขาไม่กล้า
อันนี้ลำเลียงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เครือสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับเครือสุดท้ายท้ายสุดแล้ว โอ้ยังใส่ได้อีกนะครับผม อืม เอ่อขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ